สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้สาวขอนแก่นพากินพาทำจะพาทุกท่านมาเก็บใบชะพลูค่ะ เอาไปไว้กินกับยำข้าวทอดนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สาวขอนแก่นก็เอาสูตรทำยำข้าวทอดแบบทำขายได้เลยค่ะ เอามาฝากทุกคนนะคะ เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ จะให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้าวเสาไห่ค่ะ ข้าวมะลินะคะ หมูสับพริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ แป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่ มะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย ถั่วลิสง หนังหมูค่ะ หนังหมูเอามาหั่นเองนะคะทุกคน เครื่องปรุงนะคะ ก็มีชูรส น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลานะคะ เราเข้าครัวไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับหนังหมูนะคะ วันนี้ใช้ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เอามาขูดตรงหนังเขาออกก่อนนะคะ ตรงหนังด้านนอกก่อนที่จะต้มนะคะ แล้วเอาไปต้มประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาเลาะมันออก เหมือนกับคลิปที่สาวขอนแก่นทำแหนมค่ะ แหนมหมูอะค่ะ คลิปนั้นเลยค่ะ ไปดูวิธีทำหนังหมูได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่แป้งมันลงไปนะคะ เราจะทำให้หนังหมูขาวๆขึ้นค่ะ แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดและก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำดีเลยค่ะ ก็จะได้หนังหมูที่ขาวขึ้นและใสขึ้นไร้สารในการฟอกนะคะสำหรับข้าวสวยวันนี้นะคะ ใช้ข้าวเสาไห่ค่ะ ข้าวเสาไห่นะคะ ก็ผสมกับข้าวมะลิค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ สาวขอนแก่นแยกข้าวเสาไห่หุงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาข้าวมะลิหุงต่างหากนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาหุงรวมกันนะคะ ตักให้เขาเย็นค่ะ แล้วเราก็มาผสมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะ 150 กรัม และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ถ้าเบอร์เล็กเราก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ถ้าเบอร์ใหญ่ก็สัก2ฟอง3ฟองก็โอเคแล้วค่ะ วันนี้สาวขอนแก่นใช้3ฟองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ ไข่ไก่นะคะ เขาก็จะทำให้ข้าวทอดของเราค่ะ เกาะกันเป็นก้อนมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ และก็ผงปรุงรสนะคะ สัดส่วนในการใส่วันนี้เดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะเอาลงในตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ คือวันนี้สาวขอนแก่นทำขายนะทุกคนก็เลยใส่เครื่องปรุงค่อนข้างเยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เวลาเราเอาไปคลุกกับข้าวจะได้ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ที่เราหั่นฝอยไว้แล้วลงไปเลย เราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคน เราก็เอามาเทใส่ข้าวค่ะ ก็จะมีข้าวเสาไห่แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ การทำแหนมข้าวทอดนะคะทุกคน เราจะใช้แค่ข้าวเสาไห่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้ข้าวมะลิอย่างเดียวนะคะ เขาจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็ ไม่ค่อยอร่อยเท่าข้าวเสาไห่นะคะ วันนี้ก็เลยเลือกที่จะเอามาผสมกันค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องขยำแรงนะคะ คลุกแบบเบามือค่ะ ก้อนไหนที่ข้าวเขาไม่แตกเราก็ขยี้ขยี้ผสมนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นมะพร้าวขูดนะคะทุกคน มะพร้าวขูดเราก็ไปซื้ออยู่ที่ตลาดเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่หมดนะคะ ก็ให้แนะนำว่าให้นึ่งเก็บไว้ค่ะ ใส่หมูสับตามลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าใบมะกรูดจะน้อยไปหน่อยนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พักเขาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ รอข้าวเซ็ตตัวนะคะ ข้าวอิ่มเครื่องปรุงอิ่มน้ำแล้วเราก็เอามาปั้นเลยค่ะ ใครชอบลูกเล็กใครชอบลูกใหญ่เราก็ปั้นได้ตามใจเลยนะคะ สำหรับวันนี้สาวขอนแก่นทำขายนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ปั้นลูกใหญ่มากค่ะ ปั้นใหญ่กว่าลูกปิงปองสักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ปั้นเตรียมไว้เลยค่ะ ปั้นจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทอดทีเดียวค่ะ วันนี้มีส่งออเดอร์นะคะทุกคน เวลาว่างก็ทำกับข้าวขายไปด้วยค่ะ ปกติสาวขอนแก่นก็เปิดร้านเสริมสวยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำแป้งชุบทอดกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ วันนี้ก็ใช้ ตอนนี้คือใช้เป็น1ถ้วยตวงก่อนนะคะ ผสมกับไข่ไก่ค่ะ แล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ 1ถ้วยค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตว่าแป้งที่เราใส่ไปนั้นน้อยหรือมากนะคะ ถ้าแป้งน้อยไปนะคะ แล้วน้ำเยอะไปเราก็ค่อยๆเทแป้งลงได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องทำให้เขาหนืดมากนะทุกคน เพราะว่าการทำข้าวทอดอะค่ะ ก็คือวันนี้สาวขอนแก่นไม่ได้แบบทำแป้งหนานะคะ นี่แหละค่ะ ผสมไปเรื่อยๆแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พักแป้งไว้ก่อนนะคะ เราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนดีค่ะ แล้วเราก็นำแป้งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาชุบกับข้าวค่ะ ข้าวที่เราปั้นไว้ค่ะ แล้วก็นำไปทอดเลยค่ะ เราอย่าไปชุบข้าวกับแป้งทิ้งไว้นะคะทุกคน เพราะว่าข้าวเจอน้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกตัวออกค่ะ จะร่วนมาเป็นเม็ดข้าวสวยเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เราชุบแล้วเราก็ลงทอดทันทีเลยค่ะ รอให้แป้งแข็งนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็ค่อยๆกลับด้านเขาค่ะ กลับไปกลับมาสักพักหนึ่งนะคะ ข้าวทอดของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เหลืองน่าทานเลยใช่ไหมคะทุกคน เราก็ไปพักข้าวทอดของเราให้เย็นนะคะ ถ้าเราเอาไปแพ็คแล้วก็เตรียมขายเลยนะ ตอนนั้นคือเดี๋ยวเขาจะความชื้นเขาจะระเหยขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะทำให้ข้าวนะคะแฉะไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว สวยงามน่ารับประทานไหมคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาทำการทอดถั่วลิสงกันต่อเลยค่ะ เป็นเครื่องเคียงเป็นของคู่กันนะคะทุกคนอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าถั่วลิสงเขาจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ เราเอามาชิมดูก็ได้ค่ะ ว่าเขาสุกดีหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็รีบตักออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาร้อนต่อไปคือเขาจะไหม้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทอดพริกต่อเลยค่ะ ทอดพริกนะคะ แนะนำว่าให้ทอดเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าคือถ้าเราทอดพริกแล้วน้ำมันจะเหม็นค่ะทุกคน แล้วก็ใช้ต่อไม่ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เตรียมแพ็คส่งลูกค้าแล้วนะคะ เครื่องเคียงที่เอามาเพิ่มก็คือจะมีหอมแขกแล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็เป็น เกล็ดขนมปังทอดค่ะ การแพ็คนะคะ สาวขอนแก่นก็ใช้ข้าวทอด3ลูกค่ะ แล้วก็ ตักอย่างอื่นใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ หรือถ้าใครมีขิงนะคะ แล้วก็แหนมหมูนะทุกคน เมนูนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นแหนมคลุกเลยจ้า แต่ว่า ทำข้าวทอดแบบนี้สาวขอนแก่นก็เรียกว่าแหนมคลุกเหมือนกันนะคะ แค่เราไม่ได้ใส่แหนมลงไปค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าที่เรารู้จักกันก็คือเป็นยำข้าวทอดค่ะ ประมาณนี้ ลืมบอกว่ามีมะนาวแล้วก็ พริกป่นด้วยนะคะทุกคน เวลาเราเอาไปคลุกนะคะ อุ๊ย อร่อยมากค่ะทุกคนจ๋า คลุกใส่พริกป่นนิดนึงนะคะ สุดยอดความอร่อยเลยค่ะ ใส่พริกทอดเยอะๆค่ะ ลูกค้าชอบ เราก็มัดปากถุงนะคะ เราจะเอาไปให้ลูกค้าเขาคลุกเองค่ะ แต่เราเตรียมเครื่องไปแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็สั่งคลุกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ ไปแพ็คผักกันค่ะ ผักวันนี้นะคะก็มี ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ใบโหระพา ใบชะพลูค่ะ ถ้าใครมีผักอย่างอื่นก็เอาผสมไปด้วยนะคะ เช่นกะหล่ำปลี ผักสลัด หรือว่าผักกาดหอมนั่นเองค่ะ แพ็คถุงเรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมเอาไปส่งลูกค้าได้เลยค่ะ วันนี้ทำ2รอบนะคะ มีรอบเช้าค่ะ แล้วก็รอบเย็นนะคะ ทำทีละไม่เยอะค่ะ เพราะว่าทำคนเดียวค่ะ ส่งเองทำเองด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมส่งลูกค้ากันเลยค่ะ สาวขอนแก่นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบคลิปเลย ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะกลับไปเยี่ยมทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงวันนี้ค่ะ ยังไงสาวขอนแก่นก็ขอกำลังใจอีกนิดนึงนะคะทุกคนใกล้จะถึงฝั่งแล้วค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงฝั่งถึงความสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงสาวขอนแก่นก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สาวขอนแก่นก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ